สนุก
สนุกมีอะไรบ้างครับ
สนุก
มีดิสนีย์แลนด์ในในนี้มีอะไรบ้าง ไหนชี้ให้ดูซิ
ไหนมีอะไรบ้าง
มีเครื่องเล่น
มีเครื่องเล่น
อันไหนเครื่องเล่นเครื่องเล่นอยู่ตรงไหนครับ นี่สี่อันนี้เลยเป็นเครื่องเล่นนะคะ
นี่ ครับผม
แล้วยังไงต่อ
แล้วมีอะไรอีก
ดอกไม้
มีดอกไม้ แล้วมีอะไรครับ
ดอกไม้ด้วย
<laughs>
มี
เพื่อนเพื่อนข้างบ้านบอกมีสัตว์ประหลาด
มีนกเก้าอี้เข้าป่านู้นมาอยู่ในจานนี้ด้วยเออ
มีอะไรอีกครับ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารไหนร้านอาหารอยู่ตรงไหนครับ
ตรงไหนตรงไหนร้านอาหาร นี่
นี่ อื
อ๋อสัตว์ประหลาดออกมาก็ดี
ม แล้วนี่ล่ะ และนี่ล่ะ อะไรครับโชกุน อันนี้หนูหยิบมาเนี่ย คืออะไรครับ
มีอะไรครับ
บ้านผีสิง
บ้านผีสิง
โอ้
อ๋อ
บ้านผีสิง อ่า
ใช่ไหมเออ
อันนี้ใช้ข้าวเหนียวครบหมดเลยทุกสีเลยนะคะ
ครับผมนะครับตั้งชื่อว่าสรุปแล้วคือสวนสนุกใช่ไหม
ดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์โอ้โห
ดิสนีย์แล นด์ดิสนีย์แลนด์ของโชกุนเรียบร้อยแล้วเก่งมากมากเลยอ่ะถึงน้องรุ้งค่ะ
เก่งมาก